ออกมันมันไม่ดิ้นอ่ะก็จกปากมันเนาะ
มันให้ พอมันดีแล้วให้เบียร์
แม่ ให้มันมา
บ้าเพียล้านเขาจับเพียไปว่าเบียร์
นั่นนะก็ซูมซูม
เบียร์พอมัน
ซูมจัง ซูมลูกมันได้อย่าไปซูมแม่มนะ เดี๋ยวตอนแม่ทำคลอดพวกมึงหลับตานะ
เออ
คอจะเห็ดมันพร้อมเลย
โอ้คนที่สามแล้วไงเนี่ยลูกเนี่ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ทำมันเนี่ย
ไปเฮ็ดมันพร้อมเลยคันเนี้ย
เดี๋ยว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 
บ่ทาน
ไม่ไปแล้ววะ
อานะอุ้มไปหอไป ถ้ามันบอกว่ามึงบ่เตรียมผ้าเตรียมอย่างหรือมันบอกบ่ออกคนหรอ
ไอ้หนู อ่ะไปไอ้หนู
ค่ะไอ้สิ้นเดือนพุน
หนูแป้ง ผ้าไอ้
เอาไว้เอาไว้ตรงนี้ป่ะ
โอ้ยคุณนะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้
สะดือมันอยู่ไหนอะ
แข็งแหงดีดี
อกมันอยู่กับแม่กับแม่มันเนี้ย
ทำหลุดมือ
ผ้าอะไรจ๊ะ
หมอกับตะไก่กับพนะหมอ
ไอ้ไอ้ที่
เออ นี่ไปฮะนะ
รู้
นี่ไปนั่นนะ
เดี๋ยวจะต้องไปทำไอ้นั่นข้างล่าง ส่งให้แป้งมันไป
ข้าวรู้มันแล้วว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ขาว
โอ้วันนี้มาแล้วเลยเด้อ
เอออย่างฮีบ่มีแล่หรอก
เออเดี๋ยว
บ้าแล้วมั้ง
จะมัดสะดือไอ้ที่มัดสะดือเราอะอยู่ในเซ็ตจะมีใช่ไหมไปดูซิ
หนูอยากมาเจอหมอเจ็บตายหนูคิด
เอสบี บี เออ่ะ อ่ะอุ้มไปก่อนเอาไปเลย
อุ้มข้างในพุ่นมึงอะติ๋ม
ทีนี้ฉันจะทำคลอดล็อกไอ้บนไปเตรียมถังขยะมาไอ้เตรียมถุงขยะมา
ข้างในออกไปข้างนอกเนี้ย
ตั้งชื่อเลย น้องอนามัย
ฮะ
น้องมันทำไม
น้องอนามัยน้องออกถึงรถน่ะ
น้อง
เออ
พวกแกจะดูกันใช่ไหมอ่ะฉัน
รถนี่ติ
น้อง
ขา
น้องคา คาแคร์
ปิดไว้ไม่เป็นไรฉันดูกับแกคนเดียวสองคน
เบิกได้มาได้ก็ต้อง
เป้
เป้
เบิกนี่นะ ตะไก่
เฮ้ยตะไคร้เลยนะ
เบิกได้มาได้ก็ต้องเบิกเพราะว่า
ทำคลอด คลอดล็อกให้
คนพวกนี้ก็ออกถึงรถ
ไผ่เจ้าอะ
เนี่ยเออ
มายกมายกมา
คนนี้ก็ออกถึงรถ
อ่ะอันนี้อุ้มไปนู่นกันนะนี่
จะได้ไม่เกะกะตรงนี้จะได้ไม่เกะกะเขาเนี่ย
อุ้มอย่าอุ้มนี่
อุ้มอุ้มมาเป็นน้อยๆอ่ะ
ตอนนี้นี่
อุ้มไปเลยเอาเอาเอานุชเอาไปนุชรับเด็กไปก่อน
มา อ่ามันนี่ก็ เออมาบ่ เนินนั้นบ่ฮอนบ่ไกลไอแดดนะ
เตรียมไอ้นั่นมาเด้อ
อันนี้บ่ต้องอาบน้ำน้ำยังให้เขาเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไปโรงพยาบาลทีเดียวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมัดใส่สะดือให้
ถุงเข้าไปห้าทุ่งมาที่เอาทุ่งมาทุ่งหนัก
มันคงไม่นั่นละมั้งเพราะว่าหนูจกปากมันแล้วอะ
อัน
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
ล็อกมันยังล็อกไม่หมด
ก็จับยกค่ะได้กระจกปาก
เนี่ย
ดีว่ายาย
เลย
ล็อกล็อกเดี๋ยวไปโรงพยาบาลให้หมดแล้วแหละ
มันมาทันเนาะถ้ายายมาพระทานเราเป็นยังจักยางเหรอ
อืม
เดี๋ยวทำคลอดล็อก
มันเนี้ย
ถุงน้ำข้ามมันไม่แตกอะ
เอาก็เลย
เนื้อออกมาเป็นถุงเลยนะ
คนใดใหญ่คนนั้นนะ
อ๋อคนนั้นนะยาย
อ่า
คนนี้เมีย
ถุงน้ำข้ามไม่แตกไงมันออกมา
ส่งกระดากันทุกมือ
นี่มันชื่ออะไร
ออกมาเลย
ทุกเวร
ไอ้คนนี้ชื่อ
กันนิกาจำไม่ได้
ป้าบ้านแล้วก็ตั้งดามัน
ไอ้นั่นไง
ก็ก็คือที่เราถามหากันวันนั้นน่ะ
เออกนิกา
เออเราว่ามันไปไหน
เออว่าทำไมมันไม่มาว่านั่นนะนี่แหละนี่แหละ
ก็ถามหาอยู่
ตอนนั้นมันยังไม่ท้อง
ก็หนูนอนท่านี้ป้าบาจะไปจำอะไรหนูแล้ว
อืม
ตอนนั้นมันยังไม่ท้อง
ยังไม่ลอกยังไม่ลอก ลอกยังไม่ลอก ไปแม่มันอย่างเงี้ยไหม
คือบามันพิบัติ
ทรมานเขานะพี่บ้านมันแดดนะจ๊ะ
เออ เออ
แม่ถ้ามีหลังคาก็ไม่ว่าหรอกนี่เป็นหลังคา
เฮ้ยแล้วนี่แกจะไปโรงพยาบาลเดิมบางยังไงเนี่ย ไปอย่างเงี้ย
มีบัตรมียังมาจ้า
บัตร
ละ
ไม่มีอะไรมาเลย
ไม่ได้มายังมาเลย
ไปต้องไป
ให้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใน
เอาอย่างนี้
ไม่ต้องให้คนที่บ้านเราตามไปสิ
เออเออ
เอาให้เจ้ากระโถเรือน
มีไพ่อยู่บ้านคนที่บ้านเราตามไป
คนบ้านแล้วโถเอาไปตามไปนะ
ไม่ต้องหรอกบัตรไม่ต้องหรอก
เออพ่อไปแจกเขาถึง
ห้าในสามอะไร
ไอ้นั้นไม่ใช่เรื่อง
แล้วอะ
เดี๋ยว
มึงไปฟาดท้องไหนแล้วไปฟาด
รถมันไม่มีหลังคา
แต่รถไม่มีหลังคา
ที่มือนะ
ไปได้ไปได้
ไม่มีปัญหาคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลเดิมบางก็ชึ่งเดียว
ไปที่ไหนก็ได้
ลุงชายประกันสังคมไปที่ไหน
แป๊บเดียว
หรือฝากที่ไหนล่ะ
อยู่แล้ว
หนูฝากพิเศษหมดเลยฉัน
โอ้โหเวรกูเลยทีเนี้ย
โอ้
สมุดสีชมพูไม่ได้มา
ให้เอาตามไป ให้คนตามไปเอา แล้วก็เอาไปส่ง
อ้าว
เบิ่งแค่บ่หมื่นตายแล้วนะ
อืม
อืมกูนะเห็ดหน้าปะเกาะ
โอ้โหดูดิจะตายมันห่อออกมากลม
จับ
อ้อมล่อมเลยอะ
กูก็เคยแต่ยืน
โอ้ยลืมตาแล้วนั่นนะ
เฮ้ยลืมตาแล้วเฮ้ย
จับข้าได้
หนุประจับค่ะห้อยได้ประตบตูดประจกคออีก
ตบ
อ๋อ
ให้ตบได้ยินเข้าตอนนั้นลูกเคยว่าไม่ได้ให้ตบตูด
ยังก็เคยเห็นเลยเนาะ
ไม่เคยอ่ะ
เคยอ่ะมีแต่เข้าเอาโตออก
เคยเราจะเป็นอ
เลี้ยงอย่างนิ้ว
อ๋อลูก
สมอยู่
มือ
ฮะ
คนนั้นนะ
ลูกแมว บ่เลี้ยงอย่างนิ้วมือที่จะไปลอง
แล้วนี่ไม่เคยเราเป็นอสมอยู่
นิ้วมือ แต่ลูกแมวเลี้ยงไงกัน
อุ้ย
นก
เออเอาออกไปซะหมดเรื่อง
ข่าวจั่วเลย
พอมันร้องก็รีบเช็ดมันไง
อืม
ไม่หาไม่มีอะไรเลยเอาผ้าคลุมแม่มันแนะเช็ด
เขาบอกว่าไอ้ มึงบ่เกี่ยมผ้าเกี่ยมย่างเออมันบอก
มึงไม่ได้เซี่ยวอ่ะ เขาบอกเคยมัน
มันบ่ออกเทียมันว่างั้นนี่ล่ะ
มีแต่เข้าเอาโตออกมีแต่โตออกอย่างเงี้ย
บอกเขานัดสิ้นเดือนพุน แล้วว่าแม่หนูเจ็บท้องหนูไปคัดได้บอกไอ้เห่าก็กินยาจักรับจังนอนแล้วเออมึงไปคัดกูรู้มึงเออวะ
ไอ้จองใช้เบอร์ไหนวะ
เรียกบ่มี
เดี๋ยวสิใจเย็น เดี๋ยวไปหาให้
ใช้เบอร์ทูมูฟไหม
ถึงกลางถุง
ห้าหนึ่งสามอะไรอ่ะ
พอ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 เสียของวัดเอง
ใจดีวะ
น้อง ใจดีใจดีแม่ใจดี
อืมแม่มันใจดี
ไม่มีอะไร
เก่งสามคนแล้วมันไปไหนได้ไม่ได้ละ
ไม่มีห้ายังกับท้องต้องซ้ำแล้ววะ
อืม
ออกไงออกไง
เฮ้ย แพมเพิร์สอะไร